แจ้งแจ้งข่าวด่วน
ผิดบอกง่าย
เลขลับโคราชของพ่อไสวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลข
เออเพิ่นบ่ได้ยินชัดนะเพิ่นว่านึกว่าตะศูนย์ห้าแปด
อันที่ คนที่ให้มานั่นบ่ยินชัดหรือว่าพ่อพ่อไสวบ่ยินชัด
พ่อใหญ่นี่แหละบ่ได้ยินพอพ่อใหญ่นั่นบ่ได้ยินชัดเจนนะมันบ่ชัดเจนนะเพิ่นหลวงพ่อเว้าไปเว้าไปสินะมันสับสนกัน
อ่า อ่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับเนาะ ที่แรก ให้มาศูนย์ห้าแปด
แม่น
ที่เพิ่นโทรมาบอกว่า ศูนย์ห้าแปด
แม่น
แต่ล่างนี่ยังคือเก่าอยู่
คือเก่าอยู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาคำคำ
มามา มาคำคำมาเกี่ยมือเนาะ
มาคำคำมามาแก้
เกี่ยเดียวเลขเนาะเพิ่นเพิ่นฟังบ่ชัดแหม
โอ
ผม้โทรไปเพิ่นก็ เพิ่นรับสายของข่อยถึง
อ่า
รับสายของเพิ่นเพิ่นก็ฟังบ่ชัดเนาะ
ครับพี่น้องเอาขอโทษ เอฟ ซี หลายนะครับเด้อเพราะว่า
เออแม่น มัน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 ได้แก้ต่างเพราะว่าเขากับบ่ฮู้คือกันเนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นถูกหัวตะโทรบอกว่างามงเนี่ย
ครับคือการสื่อสารบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนเนาะ
เพราะว่าคนที่ให้เนี่ย เพิ่นเดินทางไป อยู่เขมรกัมพูชา
แม่นเพิ่นไปหาหลวงปู่ละ
เพิ่นไปหาอันหลวงพ่ออยู่พุ่น
แม่น
อันนี้โทรมาคุยกัน
บ่แม่นข่อยโทรไปหาเรา
โทรมาหาเรา
เออเรากำลังคุยโทรศัพท์กับหลวงพ่ออยู่อันนี้
ครับ เอาพี่น้องแจ้งเนื้อพี่น้องแจ้งแจ้งข่าว
มันก็เลยฟังผิดฟังผิดบอกง่าย
แจ้งแจ้งข่าวด่วน เลขลับโคราชของพ่อไสวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่ม เปลี่ยนแปลงหรือว่า
เปลี่ยนแปลงตัว
หรือว่าเพิ่ม
เออเพิ่นบ่ได้ยินชัดนะเพิ่นว่านึกว่าตะศูนย์ห้าแปด
อันที่ คนที่ให้มานั่นบ่ยินชัดหรือว่าพ่อพ่อไสวบ่ยินชัด
พ่อใหญ่นี่แหละบ่ได้ยินพอพ่อใหญ่นั่นบ่ได้ยินชัดเจนนะ
คนที่ให้มาเนี่ยได้ยินบ่ชัด
เออบ่บ่หลวงพ่อบ่ชัดอยู่
ไม่ว่า เป็นไปได้บ่ที่ว่า บ่ได้ยินบ่ชัดเจนน่ะ
มันบ่ชัดเจนนะเพิ่นหลวงพ่อเว้าไปเว้าไปสินะมันสับสนกัน
อ่า อ่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับเนาะ ที่แรก ให้มาศูนย์ห้าแปด
แม่น
ที่เพิ่นโทรมาบอกว่า ศูนย์ห้าแปด
แม่น
แต่ล่างนี่ยังคือเก่าอยู่
มันคือเก่าอยู่
ล่างนี่คือห้าแปดตัวเก่าตัวเดิม
แม่น
อืมเอาพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้ยินชัดเพิ่นเก้าเก้าแปดศูนย์ก็ทำตัวเดียวกันนั่นละ
อ่า มาที่นี่
มันมันผิดแต่หลักร้อยเท่านั้นเอง
มาที่นี่เพิ่นโทรมาเพิ่นจังไดจังโทรมาบอกใหม่
เพิ่นบ่ชัดเจนดิ
อ่า
เอาไปว่าเพิ่นเพิ่นเว้าไปแล้วบัดนี้มันนี่มันมันชัดเจนน่ะเพิ่นก็ ตีกลับบ้านเด้เพิ่นน่ะ
อ่า
เพิ่นค่อยโทรบอกเพิ่นมาฮอดเดี๋ยวฮอดบ้านแล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้โทรหาเราได้บ่
บ่เพิ่นบ่รับแล้วเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกแล้ว
ฮะ โทรหาคนที่ให้มาน่ะ
เออเพิ่นบ่รับแล้วเพิ่นบอกแล้วบ่เพิ่นบ่รับเลยเพิ่นซื้ออย่างเดียวเพิ่นบอกซื้ออย่างเดียว
เพิ่นบ่รับแล้ว อ๋
บ่ต้องลำไรนะ
อ่า ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
มาหอดพระลานแล้ว
โอ้มันกลับมาแล้ว
เอามาแล้วตอนตอนตอนเพิ่นโทรมาเนี่ยเพิ่นไปซื้อเลขอยู่
อ๋อ
อยู่ปอยเปียกต่อไป
โอ้อยู่พุ่น
เออตอนที่เลขก่อยโทรไปนี่อยู่พูดอยู่ฟังกระเมียนอยู่
ตอนที่เจ้าโทรไปวังใบน่ะ
เออมันอยู่กระเมียนอยู่
เพิ่นอยู่ฟังพุ่นอยู่
แม่ก่อยโทรไปแล้ววันโทรมาที่ก่อยโทรไป
ครับ
เพราะมันที่บ้านนั่นกันเนี่ย
อืม
เราโทรบอกเลยแล้วก็ตรงเป๊ะละก็รอยังน้อยมันว่าล่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นเกี่ยวกับเกี่ยวนะพวกกันนะตั้งไหนก็เกี่ยวเบิด
เอ๊ะศูนย์ห้าแปดเอาไว้คือเก่าบ่
อะไรเตี้ย
<laughs> เพิ่นเอา
เอาไว้กับว่าไปยังกับ ก็บอกเพิ่นไว้ซื้อไว้เนี่ยก็วัดที่ปานนี่นะเนาะ
เอา เพิ่นโทรมาบอกไม่โตใด
โทรบอกไหม
ครับโตใดผมจะได้เขียนให้
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
แมน
ชัดเจนชัดแท้ตัว
ชัดแท้ด้วยชัดแท้
ได้ย้ำเพิ่นมาได้ถามเพิ่นย้ำอยู่บ่
ย้ำเพิ่นแล้วย้ำเพิ่นว่าแมนตัวนี้ตัวนี้เลยว่าซั่นบ่เปลี่ยนแปลงบัดเนี่ยว่านะ
อ่า เอาพี่น้อง
คอยคอยคอยไปจัดแล้วตัวสองหมื่นวันนี้
ฮะ
จัดไปแล้วตัวสองหมื่น
เราไปจับไปแล้วตัวละสองหมื่น
แมนเราซื้อแล้วก็เข้าบ้านนี่เราก็โทรมาหาข่อยเนี่ย
อัน เก้าแปดศูนย์น่ะ
แมน
เราจัดแล้วตัวละสองหมื่น
เออเมื่อก็ซื้อไว้แล้วดิ
อืม
เราก็ซื้อไปเลยว่าเราไป
ครับ
ที่แรกเราก็ว่าซื้อไปเลยนะ
อืม
ก่อนเราที่มันน่ะก่อนนั่นน่ะเราก็ซื้อไปเลยตรงนั้นศูนย์ห้าแปดเราฟังก็ชัดเจนมานี่แต่ยินจากแค่เปิ้นชัดเจนเลยบัดเนี่ย
อ่า อ่า
เปิ้นว่าเก้าแปดศูนย์
เอาพี่น้องอันท่านซื้อแล้วก็ซื้อไว้เด้อที่พี่น้องที่ออกคลิปไปแล้วนะ
แม่นแม่น ออกคลิปไปแล้วก็ว่า
ออกคลิปไปแล้วศูนย์ห้าแปดเพื่อใดซื้อไว้ก็ซื้อไว้ไป
แม่จะซื้อหลายยังบอกคนที่แรกแล้วเนาะ
อ่า ครับเอาเดี๋ยวผมจะเขียน
มามาบอกกับมันทั่วมามันก็บ่เปลี่ยนแปลงดอก
ฮะ
เขาไปทั่วไปนี่แหละมันลำบากมันฟังก็ชัดเจนเนาะ
อ่า
ไป
เจ้าเจ้าคิดแต่ไหนจังโทรไปอีกหาเพิ่น
เพิ่นโทรมาแม่บัดเนี่ย
ฮะ
มันโทรมานี่น่ะ
นี่
แม่น
โทรมาซ้ำอีกนะ
เพิ่นโทรมาอีนี่น่ะ
เพิ่นมาพิษพิษที่บอก
เออเพิ่นว่าบอกไปแล้วมันศูนย์ห้าแปดว่าแม่นเก้าห้าแปดโอ้เก้าแปดศูนย์
อ่า
ที่แรกมันศูนย์ห้าแปดแล้วหรือโอ้ยเออมันเออ
เก้าแปดศูนย์นะ
เก้าแปดศูนย์
ผมจะได้เขียน
แม่น
เอาพี่น้อง
ว่าเปลี่ยนแปลง
ขอโทษขออภัยพี่น้องอะไร
บ่
ที่พี่น้องเพิ่นได้ลงทุนไปก่อนก่อนแล้ว
แม่น
ถ้าพอท่านลงทุนก็บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นอย่างครับผม
ครับเอาบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพิ่ม
ตอนนี้เรามันว่าหลายตัวดอก
บ่หลายตัวดอกซ้ำนี้เอง
อืม
เพิ่มนิดเดียวเองเพิ่มตัวเดียวเอง
แม่นกับบ่แม่นว่านั่นมันมันมันสื่อสารกันบ่ถูกต้อง
อ่าก็ จากจากหาเป็นเก้าแค่นั้นละ
เพราะว่าเขาบ่ได้
อ่า
เพิ่นบ่ได้โทรมานี่ข่อยโทรไปถึงว่าสิพลาดอ่ะ
อ่าเอา
แม่นบ่ข่อยโทรไปที่พลาดอ่ะ
อัน อันอันเดี๋ยว ผมมีปากกาแดงเนาะ
บ่มีแล้วเนาะข่อยจะบ่ติดถือมายาก
เอาตัวนี้แหละครับพี่น้อง
ถ้ามีลาถ้ามีก็ถือละ
อืม
เพิ่นว่าจับไปเลยบ่ต้องห่วงบ่ต้องไปเว้าหลาย
ต้องเอาหลาย
บ่ต้องเว้าหลายจากซื้อก็ซื้อไปบ่ซื้อก็บ่ต้องซื้อบ่เป็นหยังเพิ่นว่าน่ะ
อ่า อันอันอันศูนย์ห้าแปดนี่ก็เอาไว้เนาะ
เหลือแต่ที่เอาบ่เอาก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นบ่ว่าหยัง
อ่า อันที่โทรมาย้ำเปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือ
เปลี่ยนแปลงไว้เพิ่นบ่ได้ยินชัดเลยข่อยก็ได้
อ่า
ข่อยได้ผิดเองตามหลักอ่ะ
อ่า
บอกง่ายๆเพิ่นเพิ่นว่าโทรมาข่อยไปโทรไปหาเพิ่นเนี่ย
อืม
ว่าสิผิดเป้าอ่ะ
เอา
คันสิผมบ่โทรมาบอกคันบ่มาบอกเจ้านี่มันก็เป็นเรื่องได้น่ะเนี่ย
เป็นเรื่องนั่นแล้ว
อันออก
เออ เป็นเรื่องกันได้แล้วเนี่ย
เอาเจ้าเบิ่งเอา
เอาพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อไล่ตัวเด้อเลยบอกคันบ่แก้ต่างก็บ่ได้เพิ่นว่าจังซี่
อ่า บ่แก้ตังบ่แก้ให้พี่น้องก็บ่ได้เด้ต้องเฝ้าแก้ เอา
พี่น้องก็ซื้อเอาเด้ล่ะเก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าตัว
อืม
กลับเอา
เอานะครับสำหรับ
แม่นบ่
เลขลับโคราชของพ่อไสวนะครับ ครั้งแรกที่ไปติดตาม ให้มาหาแปด ล่างอย่างเดียว
แม่น
แล้วก็มือนี้ต้องช่วงบ่ายไปตามสามตัวได้ ศูนย์ ห้าแปดแต่ว่าบังเอิญนะครับ ฟังว่าชัดเจนหรือว่าทั้งคนให้มาว่าชัดเจน วันนี้พ่อไสวโทรไปอีกเพิ่นก็ว่า ศูนย์ห้าแปดมันโมแมน มันเป็น เก้าแปดศูนย์แม่นบ่
แม่นถูกต้อง
เก้าแปดศูนย์นี่ชัดเจนแม่นบ่
เออชัดเจนแท้น่ะ
ชัดเจนแล้ว
บอกกันตั้งโดนเนาะ
บอกกันตั้งโดน
แม่น
บ่ว่าแต่อุ้ยผมออกคลิปไปแล้วบ่ว่าเลย
บ่ได้บอกคนแล้ว
โอ้
มันก็โดนแล้วเนาะบ่ายสองเนาะ
ครับ
มันก็สิไปเมินตัวเพิ่นก็สิบ่คิดแล้วเพิ่นบ่สนใจเนาะเลี้ยงกิ๊บบ่กิ๊บว่ะ
ครับ
เพิ่นก็ตื้ออย่างเดียวเพิ่นว่า
ฮะ
ตื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
บ่ต้องเว้นมันวันที่สองเด้อเพิ่นก็บ่ว่าสิถือบ่วันที่สองเด้อมันบ่เออเพิ่นว่าจังซี่
เอาพี่น้อง อ่า งวดที่สองย้ำอยู่นะเตี้ย
เออย่ำว่าบ่
เอาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือเก้าแปดศูนย์
เอาให้ได้เด้อเพิ่นว่า เอาให้ได้
คือคือเก่าอยู่
เออเพิ่นเอาให้ได้เนาะไปทำ
มันว่าเอาให้ได้
มันผิดแต่เลข หน้าอย่างเดียวเนาะ
แมนแมนบอกไปยัง อันซื้อไว้แล้วก็ซื้อไว้นะครับศูนย์ห้าแปดนั่น แล้วก็ห้าแปดซื้อไว้ก็ซื้อไว้ เพิ่มก็คือ บ่แมนเพิ่มหรอกฟังผิด
ฟังผิดฟังผิด
ฟัง ฟังจาก เก้าแปดศูนย์ได้ยินเป็นศูนย์ห้าแปดเอาพี่น้องมา
แม่นแม่นแม่น เอา
ชัดเจนแล้วละเอาพี่น้องแล้วก็เฝ้า
เดี๋ยวผู้ใดบ่มักซื้อก็บ่ก็แล้วแต่สิซื้อ
อ่า
อันนี้บ่ได้บังคับเพิ่นแต่ว่าเลขผมมันเลขดับห้าแปดเลขล่างนั่นน่ะ
อืม ครับ
บ่ได้ดับบน
อืม
ผมก็เป็นลังเลแน่นั่นนะ
เนี่ย
มันก็ได้ยินว่าชัดเจนว่าละ
ครับเอาพี่น้อง
แล้วแล้วเพิ่นเว้าก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าตัวฟังบ่ชัดเจนก็บ่
ฝากว่าแก้ตั้งให้ฝากว่าแก้ไขให้
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น